ตอนนี้ก็จะเช้า โอ้ยังเยอะยังเยอะยังเยอะ เธอจะต้องเป็นอาหารให้กับฉัน นี่ไงเจอหมึก หนึ่งตัวแล้ว ได้หมึกมาสอง
กาเวลได้มา64กับ33โอ้ย creeper
มีคนหลุดปากอีกแล้ว
หายแล้วไง เอ้าแล้วมึงจะให้กูสร้าง
โอ้แถวนี้มีหมึกเต็มเลย เจอทรายด้วยว่ะ
แล้วเองจะส่งมอสมาเมื่อไหร่
เจอทรายด้วยว่ะตรงนี้เจอทราย โอ้ตาย อย่างเยอะเดี๋ยวครับรออะไร เรื่องเสร็จแล้วเราจะทำไงต่อกันเหรอโอ้โหเป็นคำถามที่ดี ไม่ต้องถามอะไรแค่นั้นแหละ
เขายังไม่ได้ถามมึงเลยนะ
ถ้าถามอ่ะ
เกี่ยวได้ปะ
โอเคหมดดงแล้ว โอ้ยโอ้ยตก เหมือนจะเจออะไรเมื่อกี้นี่ อู้หู ให้มันระเบิด ฉลาด
นี่ไง
ครับหนึ่งอัน วางไว้ตรง
มันต้องการโล่
ได้ เปลี่ยนสีได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ เป็นไงฉลาด ไปถึงละ โอ้ วันที่3ไปที่เรียบร้อย ภารกิจต้องสำเร็จ สร้างบ้านต้องสำเร็จ
1 hour later.
โอเค ต่อไปก็คือ โอ้ เฮ้ย เจอกับกองโจรเฉย ได้เลย เดินเข้าไปหาเลย เกิดมาเลย จัดมาดิ เอาแบบเบิ่มๆเลย โอ้โห คลิปนี้ เอ้า สวยแล้ว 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 โอ้ เรียบร้อย double kill เฮ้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  เฮ้ เฮ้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 เราอะ ไว้เฝ้าแถวนี้ อ๋อ นี่ไงมันอยู่นี่ มันอยู่นี่ แค้น แค้น กำจัดมันให้หมด Hero of Villager สุดยอด โอเคครับทุกคน ไปมาละ โคตรดี Fortune 3ทำการขุดเรียบร้อยแล้ว เอาไปแลกให้เรียบร้อยแล้ว ได้ Fortune มา Fortune axe เพชรอยู่ไหนวะ pickaxe เพชร pickaxe เพชร เจอแล้ว เจอแล้ว ตั้งชื่อมันว่า Fortune Pickaxe เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ดิ เราจะมาดูกันดีกว่าว่าเราจะคราฟอะไรได้บ้าง ก็11ก้อน มา จะพับของเกาะใหม่ ปึ๊บ หนึ่ง เสื้อ กางเกง แล้วก็รองเท้า ปึ๊บ แล้วก็ ลืมของ มา ไอ้เกาะกากาที่ไม่ต้องใช้แล้วโยนทิ้งไปเลย